อันนี้เป็นใบ guideline คือใบขั้นตอน เดี๋ยวโยมไปโยมจะได้ไปถูกทางแล้วก็ทำถูกวิธี จะได้ไม่นอกเหนือจากตรงนี้ อันนี้เป็นตามรายการรายกนกโลกสยามที่มันออกไปนะ ขั้นตอนที่1ที่2เนี่ยคือคุณโยมอยู่บนนี้ไปแล้วไม่ต้องอ่านขั้นตอนที่3ตามได้เลย ขั้นตอนที่3เขาให้คุณโยมเดินไปที่ประตูอดีตแปลอธิษฐานเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมผ่อนหนักเป็นเบาต่อเวรกรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีตเดี๋ยวคุณโยมเดินเราข้างศาลานี้ไป เดินไปด้านหลังเห็นหลังคาเขียวเหลืองแดงเปิดหน้าต่างอยู่อันนั้นคือโบสถ์หลังใหม่ แต่จะเป็นจุดไหว้จุดสุดท้ายเลยเดี๋ยวโยมค่อยกลับมาไหว้แต่พอเดินไปเจอโบสถ์หลังใหม่โยมเลี้ยวขวาตอนเลี้ยวขวาเนี่ยมันจะมี2ทางให้ไปไม่ต้องงงไปได้ทั้ง2ทางทางแรกก็คือเข้าทางร้านค้ามีร่มเดินเลาะข้างศาลาไปเลยอีกทางนึงจะเป็นจุดถ่ายรูปเดินชิวๆจะเขียนเป็นประตูไม้เขียนว่าประตูกาลเวลาเข้าทางนั้นก็ได้แต่ประตูไม้ไม่ใช่ประตูที่เราจะต้องไปอธิษฐานนะโยมต้องเดินตรงเข้าไปอีกพลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง โยมเดินตรงไปเรื่อยๆโยมก็จะไปเจอโบสถ์ที่เป็นโบสถ์เก่าๆนะครับเป็นโบสถ์พังๆเป็นกำแพงปูนเตี้ยๆมองเข้าไปจะเห็นต้นโพใหญ่ๆแล้วก็จะมีรากโพใหญ่ๆอยู่ตรงกำแพงบริเวณนั้นนะเขาเรียกว่าอุโบสถปกโพส่วนประตูที่คุณโยมจะเข้าโบสถ์เวลาเจอโบสถ์เนี่ยประตูปูนเนี่ยเขาเรียกว่าประตูอดีตแต่ต้องไปยืนใกล้ๆถึงจะเห็นจะมีสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับวัดอื่นในประเทศไทยเลยก็คือเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ซ้ายมือพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางแล้วก็พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอยู่ขวามือถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาจะตีความว่าอิสลามมาสร้างหรือเปล่าเกี่ยวข้องอะไรกับอิสลามหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นของเราชาวพุทธนี่แหละมันเป็นเครื่องหมายของกาลเวลาก็คือข้างขึ้นข้างแรมแล้วมันเป็นปริศนาธรรมด้วยก็คือการเกิดแก่เจ็บตายเป็นการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นวัฏจักรโบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ที่พระเจ้าทรงทำเขามาหลบข้าศึกเขาเรียกว่าโบสถ์ลับแลหรือเมืองบางบทถ้าเกิดคุณโยมเคยไปวัดบางกุ้งที่สมุทรสงครามวัดนั้นเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุดคือมีประตูเดียวข้าศึกไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ปืนใหญ่ไม่สามารถที่จะยิงได้แต่วัดเนี้ยข้าศึกไม่สามารถที่จะมองเห็นเหมือนว่าสมัยก่อนเวลาเขารบกันอ่ะเขาก็มาแอบกันอยู่ในโบสถ์แล้วมาทำพิธีเกี่ยวกับกาลเวลาเพื่อบังกายแต่ก็น่าจะเป็นจริงแหละเพราะว่าตามวัดต่างๆในประเทศไทยที่คุณโยมไปเที่ยวมาโยมสังเกตได้เลยตามประตูโบสถ์ส่วนใหญ่เขาจะต้องเป็นรูปเทวดารูปนางฟ้ารูปพระอินทร์รูปพระพรหมรูปยักษ์รูปอะไรต่างๆนานาแต่วัดนี้เป็นเครื่องหมายของกาลเวลาอันนี้คือคำอธิษฐานก่อนเข้าประตูอดีตก็คือก่อนเข้าไปในโบสถ์อธิษฐานกลับมาอีกทีนึงโยม เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวสรุปให้ฟัง ดูขั้นตอนที่4พออธิษฐานเสร็จขั้นตอนที่4เขาให้คุณโยมเดินรอบเข้าไปเลี้ยวซ้ายห้ามหันหลังกลับมามองขั้นตอนที่5โยมก็เดินขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์พอคุณโยมไหว้พระบนโบสถ์เสร็จไหว้หลวงพ่อกาลเวลาเสร็จโยมจะออกจากโบสถ์โยมก็ไปขั้นตอนที่6คือประตูอนาคตเราเข้าประตูอดีตแล้วที่เลี้ยวขวาไปเจอประตูนั่นคือประตูอดีตฝั่งตรงกันข้ามก็คืออีกประตูหนึ่งก็คือประตูอนาคตก่อนที่จะลอดออกไปเราอธิษฐานตามข้อ7อธิษฐานเรื่องการงานการเงินขอให้ดวงเปิดบารมีเปิดโชคลาภเปิดแล้วก็เดินลอดออกไปสรุปคืออธิษฐาน2ครั้งข้อ3เนี่ยมีคำอธิษฐานให้แล้วคือก่อนเข้าประตูอดีตพลิกในฝั่งหนึ่งส่วนข้อ7เนี่ยประตูอนาคตฝั่งทางด้านนู้นไม่มีคำอธิษฐานให้อย่างบางคนที่ว่าวัดนี้บ่อยๆเหมือนว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งมันเป็นการให้กำลังใจกันว่าฉันนี่มาเดินลอดประตูอดีตแล้วฉันล้างอาถรรพ์ฉันล้างสิ่งไม่ดีออกจากตัวไปแล้วฉันมาลอดประตูอนาคตฉันจะต้องมีสิ่งดีๆกลับไปมันเป็นการแบบเหมือนสร้างกำลังใจอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามโนบุพพังธรรมาคมาเนี่ยใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วได้ใจคนเราเนี่ยถ้าเกิดมีความหวังมีกำลังใจอะไรมันก็ผ่านไปได้แล้วเอาใบนี้ไปวางไว้ที่รัชกาลที่5เลยไม่ต้องถือกลับมา